สวัสดีครับ ผมวิน WYNSTER and the Gang นะครับ ผมนัดสาวไว้ ก็คือน้องยาย่านี่เอง ขอบคุณครับผม เอ้ไอ้ไข่ ไอ้ไข่นะครับ ไอ้ไข่เนี่ยผมว่าว่าไอ้ไข่บางทีก็แอบไปฉลองคริสต์มาสด้วย สวัสดีครับ ผมวิน WYNSTER and the Gang นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านแอนด์บิยอนด์สาขาราชพฤกษ์นะครับ ผมนัดสาวไว้ ก็คือน้องยาย่านี่เอง ไม่ใช่ เดี๋ยวไปทำอะไรกัน เราตามไปดูกันข้างในครับ และแล้วเราก็มาเฉลยกันนะครับ วันนี้เรามาเลือกต้นคริสต์มาสกันนะครับ ที่ที่สะดวกและสบายที่สุดในการซื้อต้นคริสต์มาสต้นจริง ต้นสนนะครับ ก็คือที่บ้านแอนด์บิยอนนี่เอง แล้วก็บอกก่อนเลยนะครับ เทปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเลือกของที่เราใช้เองจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสุนัขต้นคริสต์มาสทุกอย่างเนี่ยเราใช้จริง อันนี้นะครับคือต้นคริสต์มาสต้นจริง ถ้าเกิดว่า YouTube เราเนี่ยอนาคตเนี่ยมันคงมีกลิ่นได้ก็ได้รู้ว่ามันมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็เวลาเข้าไปในบ้านเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่นมากกว่าต้นพลาสติก ถึงแม้ว่าจะดูค่อนข้างคล้ายกันจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปมากแล้ว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยของจริงก็ยังดีกว่าของพลาสติกอยู่ดีนะครับ ก็แนะนำให้ไปเลือกชมกันได้ ผมเนี่ยชอบเวลาเข้าไปในบ้านเนี่ยมันจะหอมแล้วก็มีความอบอุ่น แล้วเราไปเลือกดูกันว่ามันมีอะไรให้ดูอีก ตามกันมาครับ นี่เราก็มาถึงชั้นสองของบ้านแอนด์บิยอนแล้วนะครับ ก็บอกก่อนว่าวันนี้อยากพามาโกมามากๆเลย แต่ว่าเขาก็เข้ามาในนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในห้างนะครับ แต่ก็เอาต้นไม้ไปให้เขานะครับ แล้วก็อ่ะผมเจอพี่ที่ผมนัดไปแล้ว สวัสดีครับพี่เอมี่ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณวินค่ะ
โอ้โหต้นคริสต์มาสสวยงามมากเลย ผมมาเป็นปีที่สองที่สามแล้ว
ค่ะ
ซื้อไปจัดที่บ้านบ่อย แล้วก็พยายามจะหา research ว่าเฮ้ยมันมีที่ไหนบ้างในประเทศไทยที่ขายต้นคริสต์มาสของจริง
ค่ะ
ซึ่งยังหาไม่ได้
ค่ะต้องมาดูที่นี่ที่เดียวเลยค่ะโอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดูที่ต้นจริงของเราเลยนะคะ
นะครับ ที่นี่ที่เดียวครับครับ อ่ะ ได้ครับผมครับผม
นี่เป็นต้นสนสดนะคะเวลาเราเรียกเราก็เรียกต้นสนสดเนาะ
ครับ สดสนสด
ค่ะสำหรับงานคริสต์มาสนะคะ
ครับผมครับ
ซึ่งเป็นพันธุ์ blossom มาจากแคนาดาเลยเป็นพันธุ์ที่ได้ขึ้นชื่อว่าหอมที่สุดคือบ้านแอมยอนเลือกพันธุ์นี้มาเพราะว่าอย่างบ้านเราเมืองร้อน
อืม ครับ
พอต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมหรือมีกลิ่นนิดนึงมาปุ๊บกลิ่นเขาจะหายแต่พอเราเลือกพันธุ์ที่หอมที่สุดมาแล้วเนี่ยกลิ่นเขาจะคงทน
ใช่ ฮะ ฮะ
สู้แรงบ้านเราได้ว่างั้นดีกว่าของบ้านแอมยอนนำเข้ามามีสองไซส์นะคะคือไซส์
พันธุ์มันชื่อ ครับผม
L กับ เอ็กซ์ แอล นะคะเพราะจากที่ผ่านๆมาลูกค้าเขาก็อยากได้ของสวยๆใหญ่ๆเลยนะคะ
L กับเอ็กซ์ แอล ครับผม
ก็ไซส์ L เนี่ยก็ความสูงประมาณ สอง เมตรถึง สองเมตรห้าสิบนะคะแล้วก็ไซส์
ครับ
เอ็กซ์ แอล อยู่ที่ สองเมตรสี่สิบห้า ถึงเกือบ สาม เมตรทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงต้นสดของเราอะสิ่งที่สำคัญที่สุดของการซื้อต้นไม้สดคือวิธีการดูแล
ครับ
เขาต้องอยู่ในที่เย็นนะคะเขาไม่ใช่ว่าอ๋อเป็นต้นไม้เอาไปอยู่ในสวนไม่ใช่นะคะ
ครับ เอาไปกลางแจ้งอยู่ในบ้าน
ค่ะอยู่ในบ้านแล้วก็อยู่ในอุณหภูมิที่เย็นโคนต้นไม้เราต้องใส่น้ำแข็ง หล่อเลี้ยงเขาตลอดเวลานะคะนะคะ ก็จะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ
นี่ มีน้ำแข็งจริงๆด้วยนะครับ
อายุเขาจะอยู่ที่ประมาณเดือนเดือนกว่าต้อนรับคริสต์มาสของเราปีใหม่พอดีนะคะ
ราคาเนี่ยอาจจะแรงนิดนึงแต่ผมว่าคุ้มค่าราคาต้นต้นไซส์นี้เท่าไหร่นะครับ
ถ้าเป็นไซส์ L นะคะจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ
นี่ราคานะครับ
นะคะ
ครับผมแล้วก็ไซส์เอ็กซ์แอล
ค่ะ ไซส์เอ็กซ์แอล เอ็กซ์ แอล ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ
จากเจ็ดพัน กว่าบาท
ตอนนี้ซื้อต้นสนสดคริสต์มาสเรานะคะ
ครับ
เราจะให้พร้อมกับคูปองสำหรับไปซื้อ ornament หรือของตกแต่งต้นคริสต์มาสมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทฟรีค่ะก็คือได้ทั้งต้นแล้วก็ได้ของตกแต่งไปเลือกเลือกเองได้ด้วยแล้วก็ทุกต้นเนี่ยเราบริการส่งฟรีในกรุงเทพนะคะแล้วก็ในตามจังหวัดที่เรามีฮับอยู่ค่ะ
ครับสมมติว่าผมเนี่ยปีนี้อยากใช้ budget น้อย
ค่ะ
ผมเห็นเราก็มีต้นเล็กๆให้ด้วยจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะก็คือจะเป็นต้นต้นสนสังเคราะห์นะคะก็คือต้นพลาสติกนะคะ ornament ไปได้
ฮะ อันนี้แถมหิมะมาให้ด้วยอย่างนี้เลยเหรอครับจริงๆป่ะครับ
<laughs> ใช่ค่ะข้างในเรามีต้นคริสต์มาส to go นะคะต้นคริสต์มาสสำเร็จรูปสามารถไปเลือกแล้วก็หิ้วกลับบ้านได้เลยค่ะ
อ่ะฮะ โอเค
เราอ่ะอาจจะมีเวลาน้อยในการมาดูเราก็สามารถออเดอร์ได้เลยอยากได้เซตนี้เซตนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ แล้วก็ต้องแตกแต่งให้อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะไปทั้งทั้งนี้เลยค่ะ
จบในม้วนเดียว ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งสำเร็จรูปเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะง่าย
ปีนี้เราก็เป็นปีโควิดเนอะชาวต่างชาติก็อาจจะน้อยลงก็ไทยช่วยไทยเราก็ซื้อกันเองใช้กันเองก็ได้ครับถ้าเกิดมีมีทุนทรัพย์พอผมก็แนะนำนะครับว่าให้มาลองเลือกต้นสนที่ที่นี่ดูต้นคริสต์มาสที่นี่ดูนะครับก็ผมรบกวนพี่เท่านี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบแบรนด์นี้มากๆเลยไม่เกี่ยวเลยวันนี้ขอเพิ่มเติมเราเป็นช่องเกี่ยวกับหมาแมวเนอะเขาเรียกว่าตัวอะไรนะตัว
ขอบคุณค่ะ ตัวแมสคอตค่ะ
มัดมาสคอตที่เนี่ยเป็นหมาพันธุ์ไซบีเรียนนะครับชื่อน้องบิยอนนะครับซึ่งก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้มาหาที่นี่ได้มากอดหมาได้มาพูดอะไรอย่างนี้ได้นะครับก็ไปเราไปเลือก ornament กันก็ก่อนที่เราจะไปเลือก ornament ของตกแต่งต้นคริสต์มาสกันเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับปีนี้เราเพิ่งเป็นน้องใหม่เป็นดาวเงินแล้วกันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท สองพันห้าร้อย เนี่ยเราจะซื้ออะไรให้มันหมดเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งผมว่ามันคุ้มจริงๆ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคริสต์มาสเนี่ยไม่ได้เป็นเทศกาลของคนอเมริกันและและก็ยุโรปอย่างเดียวจริงๆแล้วเนี่ยเอเชียแอฟริกาเนี่ยก็มีหลายประเทศที่ ขอบคุณครับผม เอ๊ที่ที่ฉลองคริสต์มาสด้วยรวมถึงประเทศไทยนะครับแล้วยุโรปก็ทั่วไปส่วนใหญ่ก็เป็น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 คริสต์อยู่แล้วส่วนประเทศไทยเนี่ย ของเราเนี่ยพุทธ คริสต์อิสลามทุกศาสนาเราเอาหมดนะครับรวมถึงน้องอะไรนะที่เขาไปไหว้กันอะ ไอ้ไข่ ไอ้ไข่นะครับไอ้ไข่เนี่ยผมว่าว่าไอ้ไข่บางทีก็แอบไปฉลองคริสต์มาสด้วยบางทีไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะไปตัดออก โอเคครับแล้วก็ เลือก เราทำมาเลือกเลือก ornament ให้ต้นคริสต์มาสแล้วก็ผมก็เลือกของตกแต่งให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปลองคิดกันแล้วก็วันนี้ก็แค่นี้เดี๋ยวผมก็จะกลับไปหาเด็กๆและจันเจ้าขุมทรัพย์กับมาโกรออยู่ที่บ้านนะครับอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็โตไปกับพวกเราด้วยกันนะครับที่ WYNSTER and the Gang Merry Christmas Happy New Year กันสุขสันต์วันลอยกระทงครับสวัสดีครับ นั้นเนี่ยต้นคริสต์มาสอันนี้ถ้าเกิดผมแบบจริงๆเหมือนผมมาไกลมากเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็อยากจะมาดูเอง
ค่ะ ค่ะ
ทุกปีแต่จริงๆเราก็ช็อปออนไลน์ได้ด้วยเหมือนกันเนาะไม่ต้องวิ่งมา
ได้ค่ะตอนนี้ เราสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 บ้านแอนด์บิยอน ดอท คอม นะคะ แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อต้นคริสต์มาสได้เลย แล้วก็จัดส่งยังไงก็แจ้งมาทางออนไลน์ได้เลยสะดวกมากค่ะ
แล้วก็เลือก ornament ใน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 นั้นได้เลย
มีด้วยค่ะ
นะครับ
นะคะ
ornament ก็คือของตกแต่งเนาะ
ได้ค่ะ อันนี้ก็คือกลุ่ม
โอเค